เอาห
เฮ้ยเฮ้ยูเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เพื่อนอ้อมกลับมาชุบก่อนได้บอก
อืมรู้
โอเคโอเค
One more ride, one more race. We go all out, we don't play.
มีใครจะเล่นต่อปะเนี่ยมีครับมีหรือยังไง
ตื่นแล้วเหรอ
ไม่ได้ตื่นหมายถึงมันคุยอะไรกันไว้พี่เพิ่งเข้าไปพี่เพิ่งเข้าไปอ่าน
กระตุก ขวาหนึ่งเมื่อกี้
Okay.
ขอบหน้าต่างอีกไอเย็ดแม่ ขอบหน้าต่างอีกไอเย็ดแม่
เอตึงไงเนี่ยรู้จักสภาพและมันเล่นเป็น ซ้ายหนึ่งนะซ้ายไกลเลยไกลสุดเลยซ้ายหนึ่ง
Okay.
เฮ้ยเข้าบ้านวงหมด
ไม่มีพี่มีอยู่
เจ็บเจ็บ ตาย ดาวยัง โอ้ซ้ายมาซ้ายมา
เฮ้ยกูหัวแตก นั่นไง
เอาห
เฮ้ยเฮ้ยูเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เพื่อนอ้อมกลับมาชุบก่อนได้บอก
อืมรู้
โอเคโอเค
เอ้เราล้มสองคนอีกแล้ว
เนี่ย อืมโทษทีพี่ไม่มีว่าพี่ skinhead
โถพี่พี่ส่งกลาคอบ อุ้ยไปกันหมดเลยเหรอ
พูดอย่างนั้นครับ มันเป็นทรงผมวินเทจครับโทษที
เวนเทจตรงกะลาครอบ
เฮ้ยตรงพี่ว่ะ
เงี้ยนเงี้ยน
เอาเลยเพื่อนเพื่อนไปเลยเพื่อนผมรออยู่ สวยเพื่อน
พี่พี่มันหน้าหมอเพื่อรอเธอพี่มันหน้าหมอเพื่อรอเธอ
เฮ้ยซ้ายมา ดูให้ไปเลยไปรอมาเลย
ไอสัตว์ดาเมจบัก
เฮ้ยสวยอะสวยอะทำดีอะทำดีอะ เกิด
น่าเพิ่มตกอยู่แล้ว
พี่
อืม เธอปืนอะไรมาอย่าไปคืน คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์
ฮะ
อ่ะฮะด่าไอวอแม่งปะสลับปะเปลี่ยนอยู่นะ ด่าไอวอแม่ง ปะสลับปะเปลี่ยนอยู่นะ
เปิดเปิดเปิดวงเลยนะเราอย่าลืมเปิดวงนะเดี๋ยวระเบิดมา
แล้ว เงี้ยเงี้ย อู้
ไม้เปิดวงทัน
วงมา วงไม่มาว่ะ
ผมเปิดวงทัน
เอ้ยแต่
เพื่อนนี่สารระเบิด
ระเบิดไหม ระเบิดไหม
นี่สารระเบิด สารระเบิดอีกตู้ด้านนี้เรียบร้อยกูเอาแม่งเลยแล้วกัน ต้องวิ่งไปชนแน่นอน เฮ้ยเฮ้ย โอ้แม่งเอมอ้อมไกลเลยอะ
เอ้า โดดเข้ามาวะ เอ เอคว
ดีทำดีน้องยัง ตัวสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด
แป๊บนะขอเวลาปั๊มยาแป๊บนึง เสียงอยู่ล่าง
อยู่ข้างบนแน่เลย
เสียงอยู่ล่างอยู่นี่
เอาล่างเหรอ
อุ้ยเจ็บแล้ว เห็นไหมกูฟัง
เจ็ดเคโคลามัส
กูฟังโคตรโปรอ่ะเออ
โปรไป
หรือกูหรือกูแอบวะ
ใครเปล่า
ไม่รู้
อ้าวชิบหายเด้อพี่ไม่รู้เด้อพี่ดูเสื้อฟ้าอเจ้าอยู่
เออเขา
พี่แบบตอนที่เพื่อนยิงตายอะ
ดูเบอร์สองหรือเปล่า เบอร์สองใช่ปะบอกหน่อยว่าเขาดูดูนายหรือเปล่า
ไม่รู้อะ ตอนที่พี่ที่ไอ เนมมันยิงตายก็ พี่ก็ไปดูอเจ้าเลยแล้วพี่ก็เห็นในลุกแล้วก็เหมือนหมุนหมุนอะไรสักอย่าง ถึงถามแอดเขาหรือเปล่า
โอ้ยเหี้ยตกใจนก
ถึงถามแอดเขาหรือเปล่า
โอ้ยเหี้ยตกใจนก
ร้องไห้ให้แอดเขามา แอบไปแอดเขานะ
ผมขอโทษ ผมไม่ตั้งใจจะแอค ผมแค่หมุนเล่นกดตีน
แค่
จริง
เจตนาเจตนา
ใช่ผมแค่เจตนา
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้ยไม่ได้เจตนาสิ นายระเบิดตรงหน้านายก็ได้ นั่นแหละดาวแล้วอ๋อใช้เทคนิคการ กระโดดกระเด้งกระเดากระโดดกระเด้งกระเดา ดาว อุ้ยอยู่ตรงน้องไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย แตก กระโดด